ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม สวัสดีพี่น้องคนเลยพร้อมครับ มามาเบิ่งวัตถุดิบของฝากจากหนองบัวลำพู อุ้ยขอบคุณหลายๆครับอีเมสองรอบแล้วครับ ขอบคุณสยนะโคราชด้วยนะครับขอบคุณอีเมจากหนองบัวลำพูพร้อมครับ ของฝาก มีเจียวบอง บ้านของเอื้อนเจียวบองนะครับปลาร้าบอง หมูแดดเดี๋ยว รอบนี้ช้ำกว่าเดิม บ่แห้งไล่แล้วก็มีปลาปลาตะเพียน เพิ่นมากมาแล้วผมมาทอดนะครับ มาทอด อันนี้ผมนึ่ง ผมเฮ็ดกินตัวเดียวมันบ่เบิดหรอกมันไล่โพด กินได้เบิดมือนะครับคันนี้กินนะ ผมมา ลวกผัก นึ่งมะเขือนึ่งผักใส่ มามามาครับ เนี่ยของแท้ เจียวบอง แต่ อีเป็นแมงดาพร้อม เพิ่นใส่แมงดามาพร้อม ข้าวเหนียวของเรา ซอหยอแบ่งกันคนละเล็กคนละน้อยโอ้ขอบคุณหลายๆครับมามามาครับ กินในเบิดมือคนนี้ครับ โอ้เบิดมือกับบ่เบิดหรอกเนี่ย ไล่แหง ผมเห็ดบ่เบิดเทป่านะ ผมเห็ดแค่ตัวเดียว อันนี้ผมมานึ่งใส่ผัก อันนี้ผมมาลองทอดมึง ว่ามันนี่เขาบ่เขา มามามาครับ ทีเด็ด ปลาร้าบอง โอ้ยกินแมงดาออกหวนหวนหวน แนวนี้ต้องกินไม่ใช่ครับ กับลวกผัก อืม ย้ำไปคือคนอัน แมงดาครับ ผมมานึ่งใส่ นึ่งใส่กับผักนะ ปลา อืม ครับ มะเขือ ฮ้อน มะเขือนี่ต้องอะไรใช่ มันโยมฮ้อนนะครับมะเขือ มีมะเขือบักบวบพูดนะ โอ้ยเอาเอาเอาแล้วก็ผักกาดซ้อมดอกผักกาดดอก ต้องกินกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว กินในเบิดมือ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับของฝากกันเลย มารอบได้ซอดหยอกครับ จัดให้ทุกรอบ แบ่งกันไปคนละเล็กคนละน้อยมากินกัน อืม บอกบอกครับ จำเสียวบอง เขาเขาเขา เห็นมากแซ่บเลยดิวะ คนแมวที่หน้า แจ่วบองกินกับลวกผัก นะครับ โอ้ย ลองบ้างเด้อครับ ป๋า เอาไปนึ่งเบิ่ง นึ่งใส่กระพักนะครับ อันนี้ผมทอดครึ่งหนึ่ง กรอบๆเลย แล้วก็นึ่งครึ่งหนึ่ง นึ่งใส่ผักใส่เนี้ย กินกับปลาร้าปลาบอง สุด สุดเท่านั้นครับ อืม มะเขือหวานขนาดเด้อ แต่เมื่อกี้ฮ้อนอยู่ ลองมึงทอดมึงครับ อืม อืม คักคัก เนาะจังหวะกับเขา กับเขาบ้านนอกเขา ย้วยกันห้ากินยากเด้อ อันนี้เพิ่นส่งมาจากหนองบัวนะครับ วัตถุดิบมันเนี่ย โอ้เจ้าบองก็แซ่บแซ่บเจ้าบองเนี่ย นะครับ มันผมจำได้เนี่ย กินได้เป็นอาทิตย์ ใส่ตู้เย็นไว้ ไม่จำ คักคักคัก โอ้ย น้อย มันพุงมันถึงแซ่บ บักบวบนึ่งจนเปื่อยครับ ครับ บวบเลย อันนี้ผมทอด ทอดก็ดีกัน ขันทอดนี้ กั้งมันดีนั้นเบิดเลยครับ อีกินได้อยู่ มันนี้บ่นั้นเพราะว่าปลาตะเพียนมันกั้งมันได้ แต่ขันนึ่งนี่เขาก็ค่อยๆกินเอาเป็นมันแซ่บปลาทุงเนี่ยอร่อย เข้ากัน นึ่งเขามือกล่อง เบิดทุกมือ โอ้แต่นึ่งมีรสชาติ เขาเลยนึ่งอ่ะ นึ่งใส่ผักนะครับ เอาผักมันยังเข้าไปเขานึ่งเลย แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอด สุดยอดเลย โอ้เจียวกับพอเจียว เจียวบอง <laughs> หมูหดเอาไว้ก่อน กินปลา เรือบ่เป็นหยัง ตอนเย็นห่อไปกินที่ทำงานได้อีก สุ่มนี้บ่มีเสียของเฮ็ดซุปเลยว่ะ ไม่ไม่เสียครับกินได้คือเก่า แซ่บคือเก่า กินไล่ๆคนถึงแซ่บ กินซุ่มกันนะ <laughs> กินซุ่มกันถึงแซ่บ โอ้ยถีเด็ดอีหลี ปลาร้าบอง ปลาร้าบองอีเมลเราเนี่ยอีเมลจากน้องบัวลำพู โอ้แน่นอน รอบซ่องเลยเนี่ยครับ เพิ่นส่งมาให้ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นก็แบ่งมาให้กินโอ้ยคักคักคัก แซ่บคักแซ่บเนี่ย ใกล้กันแล้ว มึงเลยกับน้องบัวมอๆกัน เขาหาแล้วนึ่งปาก นึ่งกินกับลวกผักลวกเนี้ย แซ่บนะ มีปลาร้าบองครับ เขาอ่อน เขากันอีหลี โอ้ย ยังเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ <laughs> ผมใส่ตู้เย็นไว้อยู่ครับ เอาไว้นั้นเอาไว้นึ่ง นึ่งจะแซ่บกว่า แซ่บกว่าทอดอยู่แล้วแต่คนมักแต่ผมว่านึ่ง นึ่งใส่ผักใส่หญ้า กิน โอ้ย มะเขือ หวานขนาด โอ้ย แต่นึ่งก็กินง่ายนะครับ กลางยกไปเลย ออกไปทางแห้งมาเลย อืมเนี่ย เพราะว่าเพิ่นตากแดดหมักมาอย่างดี เอามานึ่ง นึ่งใส่ผัก อืม แซ่บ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  มันติดมันแห้งสักครับ อืม นี่พี่น้องเลย บุดแซ่บแบบนี้นะ มันคีบมันนะ คีบล่างมันนะ ดูดกินเนื้อกินมันมัน อืม ปลาร้าบอมก็หอม ผมมักอันนี้พร้อมแมงดาพร้อม ผมเลยเรียกเอาแมงดา หมอบอกให้เรียกเอาเยอะมันมีแมงดาก็บอกแมงดาผมเลยแมงดา ผมมักแมงดา โอ้ย วัตถุดิบ จากสย นะโคราช แม่ยายเพิ่นส่งมาให้จากหนองบัวลำพูเนี่ยส่งมาครับ สองรอบแล้วรอบที่สอง อร่อยเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้อร่อยกว่าเดิมอีก <laughs> แซ่บกว่าเรา เมื่อผมเป็นคนกินไม่ใช่ไหมกินแบบว่า กับข้าวบ้านเหรอ ผู้ลางคนบอกให้พวกมันนั้นเลยท่านว่า เอาปลาแซลมอนนะครับพี่ท่านว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอฮึกเล็กก่อนด้วยเงินรู้ <laughs> รอฮึกเล็กก่อน กินเป็นน้ำข้าวอยู่ปลาแซลมอนก็ได้ แต่บ่มีเงินอยู่รอถึงถึงถึงเลขก่อน ถึงหวยก่อน เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ โดนๆให้นึง แซลมอนแซลมอนกันเลย แต่สมนี้ประจำพวก ปลาร้าน้ำเขาเนี่ย กินประจำขาดไปเนาะกับข้าวเหนียว ส่วนมือนี้ข้าวเหนียวใหม่ออกมาจากบ้านแห่งโอ้ยหนึ่งหกมือ ขางเริ่มออกนะนะ ต้องไป เอาออกยังไง ขางเริ่มอู่เลยล่ะ เกิดเริ่มอู้ว่าขางมันกินน้อยๆหนึ่งบอกเลยกินได้ก็ เมื่อวานนี้กินไข่ไก่ไปซ่องซ่องข้าง ข้างหน่อยๆคัก นึ่งป่าคักแล้ว โอ้ย เข้ากันขนาด อืม ปลาแถวอีสานบ้านเรา เรามักแซ่บ ชุดแรกออกมาเราก็มักมักแซ่บ แซ่บนะ นัว คือกินกับเขาได้เลยครับ อืม คักคักคักเนาะ ยอมรับเลยเลยว่ะ มาเจอไอ้ <coughs> ปลาร้าบองเลย งวดนี้เราใส่ซุดใส่แมงดาพร้อมดิ ปลาร้าแซ่บก่อน เราใส่ปลาร้าไล่พร้อมหรอวะ โซโยบอกว่าใส่ปลาร้าสุดนี่โอ้คักนะโอ้คักกว่ารีบว่ะ อืม อืมเอา เอาให้เบิร์ดนึ่งปลานะ แซ่บ เลือกตัวหนึ่ง บัตรยุดจังนึง อืม อืม อ๋อ ผักเบิดพอดี เรือมะเขือสั้นหน่อย ครับพี่น้องเลย กินมาได้หรอกกินน้อยเดียว อันนี้เห็ดไว้แล้วไว้ ก็เลยเห็ดไว้ ไม่กินอีก มันเหมือนของเสื้อหรอก ของเสื้อหรอก เอาไปกินต่อที่ทำงานก็ได้ มีข้าวเหนียวมีสำนีก็โอ้ยกินสมกันกับแจ่วบอง เอาครับ สำหรับคลิปนี้ขุนทองก็แค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ สำหรับวัตถุดิบ มาจากหนองบัวลำพู มีปลาแดแจ่วบองแด หมูแดดเดียวแด ผมมันลวกมันนึ่งใส่กับผักกับหญ้ากับมะเขือโอ้ย เบิดเหมือนเอาครับขอบคุณหลายๆครับโซ่จะหอกก็ได้ เอาคลิปนี้ก็สำหรับขุนทองกันแค่นี้นะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดยังจะกดก็ยังจะกดรถครับค่าน้ำไหลละไปครับสวัสดีครับผม